ผู้หญิงติดแว่นขอบคุณคุณผู้หญิงติดแว่นมากๆค่ะ
ประดิษฐานนะคะเป็นรูปสถาปัตยกรรมไทยฐานรูปมุมไม้สิบสองจำนวนห้าชั้น
เนาะ เราอยู่กันตั้งแต่เช้าเนาะ
มีบันไดพญานาคทอดลงมาจากพื้นระบบค่ะ
ใช่ สวยมาก
และส่วนหลังนะคะก็ประกอบไปด้วยกระบอกหางพญานาคทั้งหมดห้าหาง
อ่ะแอดมินให้ดูกันชัดๆได้ไหม ได้เนาะ
และส่วนหางจะมีหางกระปุก
อ่านี่จะเป็นวัด
นะคะประกอบออกมาจากหางใหญ่
แสงอรุณศรัทธารามค่ะ
มีบริวารพญานาคเล็กๆด้วยค่ะ
ไปไปไม่ได้
ถือป้ายวัดนะครับงามตาจริงๆนะครับผม
น้องทับทิมน้องทับทิมยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะเอออะ
สีหวานมากเลยนะคะหวานตัวสี
ครับผม
เออเอาสิ
เลยค่ะ
ครับผม
เรียกให้แล้วนะน้อง
เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันพระหา
น้องทับทิมใช่ไหมเห็นไหมเมื่อกี้น้องหันมายิ้มแล้วอะใครอีก
วีอ่องหานวีโรนะคะ
เออ
ครับผม
พระเกจิอาจารย์พระครูอรุณสัทธากิจ
เอฟ ซี พิมพ์ค่ะพิมพ์คนไหน
มีชื่อเสียงทางด้านการพัฒนาค่ะ
นี่ไง
ก่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
พี่แม่พี่อ้อยจำได้จำได้นางรำเนาะนางรำโอเค โอเควัดแสงอรุณสวยค่ะสวยนี่ก็สวยเนาะสวย
และได้ขออนุญาตก่อสร้างเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
นี่คือการประกวด
โดยโดยนายประเกียรติเศรษฐนูมีเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือ
เอาง่ายๆนะคะเป็นประกวดเรือพนมพระวัดแสงอรุณนะคะ
พระครูอรุณสัทธากิจนะคะ ต่อมาพระหาวีอ่องหานวิโร
คีรีรัตน์นิคมนะคะสวยงามวนแห่ขนาดเล็กค่ะ
และมีการก่อสร้างอุโบสถลงแล้วเสร็จ
ใช่แล้ววัดแสงอรุณตอนนี้จะเป็นขนาดเล็กแล้วนะคะซึ่งจะ
และรอขอพระราชทานวิสุทธิธรรมค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานด้วยเช่นกันค่ะ
ครับเล็กเป็นเรือพระขนาดไหนครับพี่
เนี่ยกดดันอีกแล้วพี่กัน
เป็นเรือพนมพระสวยงามขนาดเล็กนะคะ ถึงแม้ขนาดเล็กแต่ความสวยงามนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆเลยสำหรับขบวนนะคะมาด้วยโทนสีชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซีนางรำพี่ออนกี่คนอ่ะเอฟซีกี่คน
หวานละมุนมากๆเลยค่ะ
ครับเป็นเรือที่จะทำใหม่ใช่ไหมครับ
บอกมา
ค่ะ
ครับ
ครับประกอบด้วยขบวนริ้วธงนะครับและป้ายสวยงาม
แล้วน้องทัพทีมแอดมินพูดไปแล้ว
ครับ
ตามด้วยคำขวัญของตำบลทำเนียบครับ
แอดมินก็สวยนะ
ครับ
วังบาดาลเรื่องแบบถ้ำงามลือนามผลไม้มากมายยางพารา
เนี่ยถ้าถ้าถ้าน้อยกว่าห้าร้อยแอดมินลงเลยนะเดี๋ยวให้ แอดมินแอดมินให้
ล้ำค่าป่าต้นน้ำสวยงามคลอง
ให้ทาง organize live stream
ทะเลาะ
ครับผมสวยงามไปด้วยชุดนะครับ
ให้เลย
ค่ะ
กระโปรงนี่ถือว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
น่าจะเกี่ยวกันแน่นอนเลย
ถ้าน้อยกว่าห้าร้อยถึงแอดมินจะลงก็ยังมี live stream อยู่
นี่สวยงาม อลังการนะครับยิ้มกว้างๆครับตอนนี้เรากำลังเดินผ่านการถ่ายทอดสดของทางอบจนะครับ
แต่ไม่มีคนพูดด้วยแค่นั้นเองไม่มีคนให้รำคาญ
ยิ้มเลยลูกยิ้มยิ้มหวาน
ตามมาด้วยขบวนพุทธศาสนสุภาษิตครับ
วัดแสงอรุณอ่ะเรา เราซูมเราซูมเราซูม
ครับผม อ่าอ่านไม่เห็นนะครับพอดีไม่ได้ใส่นาฬิกามานะครับวันนี้
ไม่ได้ใส่แว่นค่ะ
เอาเลย
ลำที่เจ็ดสิบก็จะไลฟ์ให้แต่ว่าแอดมินอาจจะแบบ
เออว่าอยู่มันเกี่ยวอะไร
สำหรับ
เออลงไลฟ์อะไรแบบ
เฮ้ยเกี่ยวกับหูนะ
คุณผู้ชม
เนี้ยไปวัดอะไร
โอ้
จากสวิตเซอร์แล
ครับ
เมื่อกี้ไปแล้วอ่าใช่วัดแสงอรุณศรัทธาราม
ค่ะแล้วก็ยังมีคุณผู้ชมทางเหนือทางอีสานนะก็กำลังชื่นชม
เดี๋ยวนางรำรอก่อนนางรำรอก่อนแอดมินจดไว้แล้ว
ความสวยงามงานประเพณีชักพระสุราษฎร์ธานีอยู่นะคะ
จดชื่อไว้แล้ว
ครับ
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ควรจะคิดถึงบ้าน
คิดถึงยิ่งเป็นคนสุราษฎร์ธานีน้ำตาไหลปริบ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 ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากกลับบ้านมาดูเรือพนมพระครับ
ครับผม
บ้านแสงอรุณชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
มีผลไม้รากไม้
ตามมาด้วยขบวนของผู้นำท้องถิ่นครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีทุกทุกท่านครับ
สวัสดีทุกทุกท่านไปด้วยนะครับ
ผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับ
ครับผมองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และก็ท่านผู้นำท้องที่ท่านผู้นำท้องถิ่นนะครับเดินอย่างมาดแมนครับด้วยเสื้อลายปะเต๊กนะครับ
อ่าบ้านทำเนียบอ่าว่าอย่างดีน่าต้อง
สีสันสดใสใส่ชุดสีฟ้านะครับ
ไม่เขาจับฉลากค่ะเขาจับฉลาก
ส่วนทางข้างหลังใส่ชุดสีม่วงนะครับ
นะคะเราเราจับฉลากกันเนาะ
สวยงามครับตามมาด้วยป้ายอะไรครับ
เป็นมติของที่ประชุมเนาะ
ขบวน
ขบวนนางรำนะครับ
เป็นไงล่ะเอออ่ะ
ข้างบนสีชมพูครับข้างล่างสีน้ำตาลอ่อนๆครับ
มาแล้วมาแล้วนางรำใครนะ
เพราะลากลากลากมานานแล้วครับ
ใครนะ พี่อะไรนะ
ลากมาแต่เช้านะครับ
นั่นเป็นไฮไลท์
มามามา
ไม่เป็นไรนะครับ
แอดมินจดไว้อยู่แอดมิน
ต่อไปนะ มาด้วยขบวนนางรำครับเทศนางรำกี่คนครับพี่ครับ
โอ้
มีดูแล้วร่วมร่วมร้อยคนได้ไหมครับพี่กะเพรา
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ
รำกันพร้อมเพรียงนะครับ
ค่ะแล้วก็ชุดสวยมากเลยนะคะ
พี่ออนด้วยเหรอ โอเคโอเค
สวยงาม
ตัดได้สวยงามมากค่ะ
พี่แม่พี่อ้อยพี่ออ
ครับผม นี่น่าจะเป็นชุดตัดนะครับ
น เอฟ ซี ดูอยู่ค่ะเอฟ
ตัดใช่ไหมฮะ
ซี ดูอยู่
ตัดใหม่เลยนะครับ
หันหน้ามายิ้มนะคะ
เอฟ ซีดูอยู่
ตัดติดตัดใหม่ใช่ไหมฮะ
หันหน้ามา
ตัดใหม่ค่ะ อืมเขาบอกว่าตัดใหม่
ตัดใหม่ค่ะ
ปีนี้ถ้าได้แชมป์อีกปีหน้า
พี่แม่พี่อ้อยพี่ออนเอฟซี
ใส่ชุดเดิม
ดูอยู่
สี่ตัดสี่
ตัดใหม่อีกอ่ะ
นางรำครับพี่แม่พี่อ้อยพี่ออนยิ้มหวานหวาน
ได้แล้วเห็นไหมพี่แม่พี่อ้อยพี่ออน
แต่ชวนนางรำคุยยากมากนะ
เออเอาสิ
ทำไมครับ
ถ้าชวนคุยยากเดี๋ยวรำผิดครับ
พูดไปแล้ว
หน้าเพี้ยนนะคะ
เดี๋ยวเสียจังหวะ
ออกไมค์ให้เลย
อ่าพี่ตาดีมาใช้เวลาการซ้อมทั้งหมดนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก่อนรำ
โอ๊ยขอบคุณค่ะน้องมด
อ๋อหนึ่งปีพอดีหนึ่งปีพอดีครับ
นี่ตั้งแต่เช้าพี่ยังไม่ได้นอนเลยนะ
ซ้อมเต็มที่นะครับตอนนี้คณะกรรมการก็
เฟี้ยวมากใช่นางรำเฟี้ยวมากนางรำสวยมาก
กำลังช่วยกันอยู่นะครับผมเรียกว่าท่านคณะกรรมการไม่พักกินข้าวเลยนะครับ
ถ้าเฟี้ยวกับนาง
ดูเพื่อไทยกันแม่ยิ้มเพื่อแต่หน้าก็สวย
เฟี้ยวกว่านางรำก็พิธีกรนี่แหละ
ทุกวัดทุกขบวนนี่สุดยอด
ใช่นางรำสวยมากค่ะอ่ะเดี๋ยว
ครับตามมาด้วยขบวนกลองยาวครับ
ไม่ใช่เฉพาะนางรำนะนางล่าก็สวยอ่ะลุงอู๊ด
กี่คนเอาขบวนกลองยาวนะครับ
เอฟ ซีลุงอู๊ดเนาะความยาวแสงอรุณ
มาสวยงามนะครับ บางคนที่ตีสิบสองวัดนะครับ ด้วยความจำเป็นครับเพราะที่วัดเยอะจริงๆครับขบวนกองแข่งคณะกลองยาวเราคงมีจำนวนไม่ถึงร้อยยี่สิบได้
อันนี้แอดมินเห็นแต่ว่านะคะเก้าสิบกว่าปีตอนนี้ค่ะ
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้มีกองยาวมา
ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่านางลากนางรำอะค่ะ
มาจริงๆ
เป็นเป็นทีมชาติชาติชาติ
เขาคงอยากที่จะมาร่วมกันสืบสานงานประเพณีนะคะ เอาจริงๆนะแอดมินก็เอ็นดูค่ะเพราะว่าแอดมินถามว่าเหนื่อยไหม
ท่านสสวรศักดิ์วงศ์แพงนะครับ ขอบคุณน้องครับขอบคุณน้องมากเลย
ไลฟ์ตอนนี้
แต่ยกทีนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะแต่
จากนะครับ ยกนี้ตีจากนะ
ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าเชื่อนะว่า
ท่านบอกว่าอายุมากไม่ไหวแล้วครับ
ท่านสสร่วมทุกขบวนครับ
นางลากนางรำนะคะและผู้ที่มาร่วมงานเหนื่อยกว่าแอดมินเยอะแน่
ต่อไปเป็นขบวน น
แต่ทุกคนเต็มใจค่ะดูก่อน
ล่างนะครับไม่ใช่ทางลาดนะ ดูขบวนนางล่าง
ขอให้โทนสีชมพูทั่ว
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้น นะคะ
สวยงามตลอด
ใช่สวยทุกขบวนค่ะปีนี้กรรมการหนักใจแน่ๆ
เป็นเรือพนมพระ ขนาด
เรือพนมพระสวยงามขนาดเล็กค่ะ
ครับผม
จะสังเกตได้นะคะว่า ขบวนเรือพนมพระไม่ว่าจะเป็นนางรำนางนาคนะคะแต่เป็นคนมีความรักคุณธรรมนะคะก็มีความเมตตาสีชมพู
สู้ค่ะสู้ กำลังหวีผมอยู่ตอนนี้
พร้อมด้วยเรือพนมพระก็โทนสีม่วงชมพู
สวยมากสวยมากสวยมากวันนี้สวยมากค่ะชัดไหม
สวยงามหวานมากๆเลย
ชัดไหมคะโอ้สวยจริงๆนะคะ
ครับผม
มือโบกทักทายคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามอยู่ทางบ้านหน่อยนะคะ
นี่เป็น เรือพนมพระ ขนาดเล็ก อ่ะ
ขอเสียงข้างล่างเลยจ้า ไหวไม่ไหวจ้า
หวานมากใช่หวานมากค่ะ
สู้ไม่สู้จ้า ถึงหัวสะพานเลยหรือเปล่าเนี่ย อะไรครับพอเสียงถึงเบาเลย
น้าส้มไปแล้วไหม
ถึงบ้านไม่ถึงบ้านเราไม่ร้อนเราไม่ร้อน
อ่ะซูมอีกเหรอซูมอีกเหรออยากเห็นชัดกว่านี้เหรอ
เราไม่ร้อนนะวันนี้ วันนี้ไม่ร้อน
จะแคปเหรอ
ฝนไม่ตกเอือดก็ไม่เอือดลากก็เต็มที่นะจ๊ะอ่า
อันนี้เหรอคะ
ยิ้มหวานๆครับ
บางคน นี่ดอกไม้ดอกไม้ที่เราดอกไม้ที่หมวกบางคนศูนย์เลยนะครับ
สวยเนาะสวยเนาะ
มาเล่านานเกินนะครับ
วัดอะไรไหนบอกเงินแล้ว
ค่ะ
ขบวนนี้แต่งหน้าตั้งแต่ตีสามครึ่งครับ
ใช่เต็มที่กันทุกคนค่ะเต็มที่กันทุก
ค่ะ
นี่ก็สิบเอ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับ
คนเพื่อที่อยากที่จะให้ทุกคนได้ชมความสวยงาม
สองชั่วโมงแล้วนะคะ
บางคนบอกว่ากินลิตรไปหลอดนะครับยังไม่ได้เดินที นะ
วัดอรุณสัทธารามค่ะวัดอรุณสัทธารามค่ะ
สำหรับนะคะ วัดแสงอรุณสัทธารามเป็นเรือพนมพระสวยงามขนาดเล็กค่ะ
ลำดับที่หกสิบหกแล้วค่ะ สีม่วงนะคะเออ
ตัวเรือไม้อัดโครงสร้างเหล็กประดับลายด้วยไม้อัด
เนี่ยถูกใจแอดมินทำไมรู้ไหม แอดมินชอบสีม่วง
ส่วนหน้านะคะประกอบด้วยหัวพญานาคห้าเศียร
สวยมาก
ประดับลายช่อกระจก่
ใช ขอบคุณนะคะผู้
พญานาค ส่วนกลาง
ผู้หญิงติดแว่นขอบคุณคุณผู้หญิงติดแว่นมากๆค่ะ
ประดิษฐานนะคะเป็นรูปสถาปัตยกรรมไทยฐานรูปมุมไม้สิบสองจำนวนห้าชั้น
เนาะ เราอยู่กันตั้งแต่เช้าเนาะ
มีบันไดพญานาคทอดลงมาจากพื้นกระบอกค่ะ
ใช่ อืมสวยมาก
และส่วนหลังนะคะก็ประกอบไปด้วยกระจกหางพญานาคทั้งหมดห้าหาง
อ่ะแอดมินให้ดูกันชัดๆได้ไหม ได้เนาะ
และส่วนหางจะมีหางกระปุกครุฑนะคะประกอบออกมาจากหางใหญ่
อ่านี่จะเป็นวัด แสงอรุณสัทธารามค่ะ
ครับผม
มีบริวารพญานาคเล็กๆด้วยค่ะ
ครับวงกระโทงบนเรือพนมพระก็มีลีลาท่วงทำนองที่
ลำนี้ใส่ชุดเหมือนกันด้วยใส่ชุดเหมือนกันด้วยนะ
สร้างสีสันนะฮะ นี่ครับมีเครื่องแบบสวยงามครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนแอดมิน
อ่า
นำโดยพี่หลงเบียร์
สัญญาไหนใครสัญญา
หัวหน้าวงกระโทง
ว่าจะอยู่กันจนถึงลำสุดท้ายแล้วไปออกลำด้วยกันดู
พี่หลวงเบียร์นะตีฉากนะ
โอ้ตีฉากสุดๆเออเอาสิเอาสิ
ได้อารมณ์มากนะ ระวังนะครับระวัง
ใช้ท่าโนราไปบ้างก็ได้
ครับผม อ่านไม่เห็นนะครับพอดีไม่ได้ใส่นาฬิกามานะครับวันนี้ ก็เลยว่าอยู่มันเกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยวกับหู
คุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมอยู่นะคะก็มีจากต่างประเทศนะคะเมื่อสักครู่นี้พี่สุโขคอยแจ้งว่ามีฝรั่งเศส จากสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะแล้วก็ยังมีผู้ชมทาง เหนือภาคอีสานนะคะก็กำลังชื่นชมความสวยงามงานประเพณีชักพระสุราษฎร์ธานีอยู่นะคะ
ครับ
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็คงจะคิดถึงบ้าน
คิดถึงยิ่งเป็นคนสุราษฎร์ธานีน้ำตาไหลกรุบกริบกริบกริบเลย
ใช่ครับ
อยากกลับบ้านมาดูเรือพนมพระครับ บ้านแสงอรุณชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ตามมาด้วยขบวนของผู้นำท้องถิ่นครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทำเนียบครับ
ครับผม
สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีทุกท่านไปด้วยนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผมองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และก็ท่านผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นนะครับเดินอย่างมาดแมนครับด้วยเสื้อลายสเต็กนะครับสีสันสดใสใส่ด้วยสีฟ้านะครับส่วนทางด้านหลังใส่ด้วยสีม่วงนะครับสวยงามครับตามมาด้วยป้ายอะไรครับ
ขบวน
ขบวนนางรำนะครับ ข้างบนสีชมพูครับข้างล่างสีน้ำตาลอ่อนๆครับโทนหลากหลายลากมานานแล้วครับ รำกันแต่เช้านะครับ ไม่ไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับ ต่อไปจะมาด้วยขบวนนางรำครับใช้นางรำกี่คนครับพี่ครับ
เห็นดูแล้วร่วมร่วมร้อยคนได้ไหมครับ
ครับผม รำกันพร้อมเพรียงนะครับ
สวยมากเลย
ครับผมนี่น่าจะเป็นชุดตัดนะครับ ตัดใช่ไหมฮะ ตัดใหม่เลยนะครับ
เอฟ ซี ดู
ตัดติดตัดใหม่ใช่ไหมฮะ ตัดใหม่ฮะผมก็บอกเลยว่าตัดใหม่ ปีนี้ถ้าได้ใช้อีกปีหน้า ตัดใหม่อีกอ่า
ตีกลองยาวตอนนี้มาตีเป็นเป็นฉิ่งนะคะ
เป็นเป็น ชิงฉาบนะครับฉาบครับฉาบ
ฉาบฉาบ
ท่านสสท่านศักดิ์บุญแทนนะครับ
ขอบคุณตากล้องครับขอบคุณตากล้องมากเลย
ร่วมตีนะครับ ฉาบนะครับรอบนี้ตีฉาบนะครับท่านบอกว่าร่วมร่างไม่ไหวแล้วครับ
ท่านสสเราร่วมทุกขบวนครับ
ครับต่อไปเป็นขบวน นางลากครับ
นางลา
นางลากนะครับไม่ใช่นางนาคนะครับเป็นขบวนนางลาก
มาด้วยโทนสีชมพูม่วงนะฮะ
สวยงามอร่ามตาครับ เป็นเรือพนมพระ ขนาด
เป็นเรือพนมพระสวยงามขนาดเล็กค่ะ
ครับผม
จะสังเกตได้นะคะว่า ขบวนเรือพนมพระไม่ว่าจะเป็นนางรำนางลากนะคะแหมเป็นคนมีความรักทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้มาด้วยธีมสีชมพูพร้อมด้วยเรือพนมพระก็โทนสีม่วงชมพู สวยงามหวานมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ส่งมือโบกทักทายคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามอยู่ทางบ้านหน่อยนะคะ
ขอเสียงนางลากหน่อยจ้า ไหวไม่ไหวจ้า สู้ไม่สู้จ้า ถึงหัวสะพานเลยดีกว่าเนี่ย อะไรคนคนแถวถึงเราเลย
แต่
ถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
เราไม่ร้อนเราไม่ร้อน
เราไม่ร้อนนะวันนี้ วันนี้ไม่ร้อน ฝนไม่ตกเขื่อนก็ไม่เขื่อนได้เต็มที่นะจ๊ะ อ่า
ร้อนตอนบ่าย
นี่เป็นดอกไม้ดอกไม้ที่รกดอกไม้ที่ออกมาบนสูงแล้วนะครับ ทำร่างอาเกียนะครับ ขบวนนี้แต่งหน้าตั้งแต่ตีสามครึ่ง นี่ก็สิบสี่สิบสองชั่วโมงแล้วนะ บางคนบอกว่าคิ้วจะหลอกแล้วไม่ได้ไทย นะครับ
ประดิษฐานนะคะเป็นรูปสถาปัตยกรรมไทยค่ะรูปองค์สิบสองจำนวนห้าชั้น มีจำลองพญานาคงอกออกมาจากผงสบู่ค่ะ และส่วนหลังนะคะก็ประกอบไปด้วยขนบพญานาค